หาเห็ดนี่ครับ ไอ้ช่วงแรกก็เสีย ได้ตึงมาดีเนาะมันพออยากได้เว้ยวะอ๋อพออีกเนาะว้าย นี่พี่น้องเอ้ย อืม เห็ดผึ้งไฟครับเห็ดผึ้งไฟ โอ้ยดอก โอ้โหคอแบบ อืม เห็ดกำลังออกแล้วพี่น้อง กำลังเอา พอเลยกัน อืม แล้วก็พ่อพี่น้อง สองดอกเลยครับ โอ้ ดอกนี้กระเดวด้วยครับพี่น้อง บ่ได้ด้วยครับ คนหลายจังเลย แหมออกเป็นหมูเลยพี่น้อง เป็นหมูเลยครับ โอ้หาใจเย็นนะครับพี่น้องจะได้ หาใจเย็นเขาจะได้ครับพี่น้อง เปิดน้ำพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราพี่น้องเดี๋ยวลองเคลียร์หาเดี๋ยวครับเนาะ เดี๋ยวลองเคลียร์เดี๋ยวลองเคลียร์ อะไรอะไร สวัสดีครับพี่น้องช่องหมอรวยช่วยได้นะครับวันนี้เข้ามาเห็ดตอนค่ำนะครับ หาค่ำๆนะครับเห็ดที่มันดอกหน่อยหรือมันหลีกันเว้นนะครับมันกำลังสิบานพอดีกำลังหาง่ายนะครับช่วงนี้ เอามาลองดูกันครับมาหาเห็ดตอนค่ำสิบานมาหมดเลย ไปไปกันเลยครับพี่น้อง ยั่ว อ้าวพออีกแล้วพี่น้อง นี่เด็ดอยู่ โอ้หมันนะครับแรง มีสิทธิ์แบบนี้มีสิทธิ์แกงแรงนะครับพี่น้อง ส่งคือๆอยู่ ดูพี่น้องวันบ่มีด้วยครับ เดียวได้เริ่มหลายแล้วครับ มีโอกาสมีโอกาสพี่น้องเคลียร์เคลียร์เอาลุยต่อครับ let's go อืมใส่ดอกนึงครับ งามเลยพี่น้อง อืม เห็ดผึ้งเขานะครับ ต้องเชียร์พี่น้องนี่ครับ โอ้โหเรียกเนี่ย เคลียร์เมื่อกี้นะครับเอาสองดอกเลย โอ้พี่น้องไม่ได้เคลียร์หาได้ครับนั่นน่ะ ได้เคลียร์ได้นั่นนี่เนาะโอ้ สองดอกเลยพี่น้อง กินกันเลยพี่น้องนะเราเคี่ยงครับเดี๋ยวต้องเคี่ยง วันนี้มาเห็ดแรงนะครับ มาหาช่วงค่ำ เพราะว่าช่วงค่ำนี่ดอกเห็ดสิบานนะครับ ก็สิมีโอกาสได้หลายก็ก็ปกตินะครับ มาช่วงเสาร์ประท่านคนนะครับคนหลายหลาย อ่ะแรกนี้มาเบิ่งครับว่าเฮาสิมานบ่ ลุยต่อครับ ดอกนี้พี่น้องหมุนไป ดอกเงี้ยได้นะครับเห็ดผึ้งอืม อืม ครับดอกนี้พี่น้อง หมดแล้ว โอ้ยเด็กแกงครับเด็กแกงนั่นน่ะ ดูตัวดูตัวหาพี่น้องตัวหาน้องตัว อ่าเนี่ย ไม่ไม่ดีทำไม่ไม่อู้ย ดอกง่ายเลย เห็ดผึ้งเฒ่าตัวไหนไหม ดอกแท้นะครับเห็ดผึ้งเฒ่าอือดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย หาต้องหาต้องกำลังหมัน อืม เนี่ย สองกีแล้วครับโอ้ย สองดอกเลยพี่น้อง พี่น้องกัน ครับ อืม อ๋อสิได้แกงแรกเดี๋ยวพี่น้อง ส่งคือเลยครับส่งสิได้แกงแรกเลยเนี่ย เคี่ยวโอ้พอแล้วครับ เคี่ยวพอแล้วครับโอ้ยเห็ดผึ้งเฒ่าด้วยเนี่ย เอ้ยดอกกำลังเกียร์งามครับ ดอกงามเลยพี่น้อง ดอกแขนเด้ กำลังแขนครับด้วยเนี่ยฝนตกซ้ำไหม กำลังห่อนกำลัง เนี่ยทั้งคน ดอกประทักดอกประทัก อุจุเลยครับอุจุเลย ใส่แล้วครับทีนึง น้อง โอ้โห น้อยๆนะพี่น้องเอ้ย น้อยๆก็ต้องเอานะครับเนาะ พี่น้องต่อสามดอกนั้นเลยครับโอ้ยอย่างนั้นดิ เอ้ย นี่อะไรจะไป ไป ทีนี้ครับ ทีนี้แหละครับเป็นยัง ขึ้นมาเก็บเห็ดที่ไม่ค่อย เสียงดังนะครับเพราะผมอยากงูนะมันแย่งนะครับเนาะ แต่แห้งไม่ได้นะครับโอ้ยเดี๋ยวรถ ข้าวบ่พอนะครับเมื่อกี้ แต่แห้งไม่ได้พี่น้อง รถฟังเสียงรถพี่น้องเห็นปะ เจ้ามาหากันของเขาด้วยครับเนี่ย โอ้ยเสียงแสนๆเลยพี่น้อง ฟังฟังฟัง เห็ดขมโอกโอกพี่น้อง เห็ดขมปลาด้วยครับ ดอกมันจะดอกงามพี่น้องได้เตือนบักหลายเลย เห็ดขมปลาครับ เห็ดขมปลาสิบ่ขมทอเห็ดขมยูคานะครับ พี่น้อง เกิดไม่ทั่วเลย อืมน่าเป็นเห็ดเฟืองฝายนะครับ มันอาจจะเป็นเห็ดเฟืองขมนะครับตัวนี้ อืม มันดอกไก่ครับนั่นวะ น่าจะเป็นเห็ดเฟืองฝายครับ ดอกดอกนึงครับ โอ้ยงามเลยพี่น้องดอกนี้ไหม โทษโทษโทษ โทษมันโทษบักโตโม่บักแตง จุดจอดพี่น้องปากให้มัน เขาจะได้ยินครับ ตัวตัว โอ้เราดีงาม ยอด พี่น้อง เห็ดขม เห็ดขมโคเขาเกิดเป็นมูเลย แต่ก็ใส่ลายเลย จุดจอดพี่น้องจุดจอด เกี่ยวมีเสียบนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวคนนี้กำลังกรุบกริบกรุบกริบแล้วครับโอ้ย พี่น้องเอ้ยเกี่ยวครับ เกี่ยวกันหน่อย ไปพี่น้องครับเห็ดตอนต่อครับ โอ้ยนี่มันนะพี่น้องเลย ทำมันโอ้ ไข่ไงครับ น้องโอ้ โอ้ ตะไคร้ไงดอกแรกของปีครับ โอ้ดอกแรกของปีเลยนะพี่น้องเนี่ย โอ้ย โอ้ยอยากเล่าพี่น้อง เอา ปากแห้งก็ไม่ได้พี่น้องอย่างเขาเอาน้ำ โอ้ยพี่พี่ ดอกแรกของปีพี่น้องดอกแรก โอ้ มันแท้มันมันมัน โอ้พี่น้อง คือมากินแรงนะครับแรงแล้วแรงนะครับพี่น้อง แล้วแรงนะเฮา อืมเบิ่งครับครับแล้วแรงแล้วแรงแล้ว โอ้ย ดอกนี้พี่น้อง ดอกนี้อยู่แปลนเลยครับ ต่อไปต่อ เข้ามาคำพ่อกับตาเห็ดตอนเลยนะครับ พี่น้องบรรยากาศรอบแรกนะครับ เข้ามาแต่วางช่วง หกโมงแรกนะครับ อันนี้ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวมาหาเห็ดต่อเลย โอ้ย เห็ดผึ่งเถานะครับ ดอกเห็ดผึ่งเถากินเองนะครับอุ้ยเห็ดตะไคร้ครับ งามเลยพี่น้องงามแล้ว จวดแล้วจวดแล้ว หาต่อพี่น้องไปต่อพี่น้อง เอาเห็ดน้ำขึ้นแล้วเนาะ ปานนะครับพี่น้องมืดแล้ว ทำแล้วนะครับ สิขอกลับก่อน หาเห็ดเกิดจนมืดนะครับ อืมนี่ครับพอได้เกี่ยงกันแรงนะครับเนาะ เอาสั่นละครับผมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้แน่ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สร้างผลงานดีๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับผม